เดี๋ยวคลิปนี้ครับพาชมที่เท อ่าสามร้อยเที่ยวครับ ปรับตัวก่อน นี่ครับดินแบบนี้คนซื้อแบบชอบ ก็เลยจัดไป ตอนแรกบอกเอาร้อยห้าสิบเที่ยวเอาเพิ่มอีกร้อยห้าสิบ ไม่สุดยอดจริง แต่นี่เทข้างหน้าไปแล้วตอนนี้ต้องไปเทข้างหลังครับ น่าจะเขาจะปลูกมันหรือเปล่าน่าจะใช่นะ ดินแบบนี้ มามาข้างล่างลูกเพ่ข้างล่าง ข้างบนเต็มแล้ว อู้ เสียงอะไร เฮ้ย รถมีปัญหาหรือเปล่าเนี่ยรถสอนอเนี่ย เสียงอะไรเมื่อกี้ตอนกระชาก
เข้าเข้าเข้า
นู่น เสียงเผากลางหรือเปล่า
เกรงเกรงเกรง
อืม น่าจะเทนี่ทั้งวันครับวันนี้ อืม โอ้ เออ อืม นั่น อืมเสียงไอตัวนั่นหรือเปล่าตรงกากบาทตรง ออกตรงท้ายเกียร์น่ะ เสียงกระดอน่ะ น่าจะใช่นะ เอาโบกเลยตา ตาบอกว่าปลูกมันไร่หนึ่งนี่ได้สัก กี่บาท ตา
ประมาณ เก็บหมื่นละปีนี้
นะ
ปีนี้ได้หมื่นอยู่ปีนี้
ไร่หนึ่งนะกำไรเหรอ
อ่า วัด วัดท่านหักนะ
โอ้ ยังบ่ทันหักได้หมื่นเดียว หนึ่งไร่อะนะ
หนึ่งไร่ แต่ว่าปลูกปีนี้ได้อยู่สามหมื่น
อืมข้างล่างนี่นะ
แมนนี่ไปบดบดบริเวณบริเวณไง ปีนี้มัน
ไปสามหมื่น
มีราคาปีนี้ไปที่สามหมื่น
หกเดือนวะ กี่เดือน
มัน เจ็ดแปดเจ็ดเดือนกว่าๆ
เจ็ดเดือนได้สามหมื่น
เพราะมันเสียหลายไม่ค่อยได้มันต้นข้าวต้นยางต้นต้นไม้
อืม ครับ
ก็ได้เต็มที่
เจ็ดเดือนสามหมื่น แต่ก็อยู่บ้านนอกเราก็ไม่ได้ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้เยอะนะ บ้านไม่ต้องเช่า โอ้ ยกดำกว่าจะขึ้นนะคันนี้ เร่งแล้วเร่งอีกอ๋อ ดินนี้ค่อนข้างหนักด้วย โอ้ไหลดีไป โอ้โห สายจวดครับ ตามแซกมาติดติดเอ๊ะทำไมมองไม่ค่อยเห็นดินเลยวะนั่น สงสัยเป็นน้ำครับ ตา เขาเอาดินมาหรือเปล่านั่นนะ
แต่มันแล้วเขาเป็นน้ำเลยนะ มันก็เพื่อม
อืมมันกระเพื่อม ผมก็เคยขนอย่างนี้แหละ มันกระเพื่อมเสมอกระบะเลย
ธรรมดาแล้ว
อืม
มาถึงต้นอยู่มันต้นเนาะ
เฮ้ <laughs> เอาขายได้เหมือนกันครับเอา เสมอกระบะเลย โอ้ยดู ดีนะมันไม่ดูดกระบะปกตินี่มันดูดนะเทยาก จริงๆก็ใส่มาเยอะกว่านี้แหละแต่มันกระเพื่อมครับ
พวกไหนก็ไปขุดไว้ ด้วยเป็นกันไว้
แถวนี้เยอะเหมือนกันครับรถแบบนี้ พอๆกับโคราชแหละครับ โอ้เบรกนี่งีดงีดงีดเลยอันนี้
ของดินดินแท็กซี่มันคุณเหลี่ยมมิตรยุแถวพุ่น อันนี้มุดมาข้างหนึ่งก็ได้เห็นบ่จะไม่เฮ็ดหยังก็ได้
เบาเบาเบาลูกแป้ อีกสิบห้าเที่ยวก็ครบแล้วนี่นายหน้ามารอรับตังค์แล้ว
ไปเอง อันนี้ว่า
นายหน้าจง
ฝนตกลงวันนี้ก็
อู้เสียง โอ้ยต้องรีบไปตั้งดอกจอกแล้วคันนี้ ยังไงเนาะนี่ อู้ เสียงดอกจอกแล้ว ดอกจอกรวมแล้วนี่ ต้องรีบไปถอดตั้งนะครับ ถ้าไม่ถอดตั้งนี่แตกแน่นอนครับอนาคต เออรอบนี้ดินสวยว่ะนี่ ตา ตาตุงมานี่ได้กี่พันเที่ยวแล้ว
สองพันกว่า
สามพันกว่า
สามแล้วบ่
ฮะ
ผมมันที่สามแล้วบ่
สามพัน โอ้
เพราะว่ามันตกเข้าไปงวดนี้งวดก่อนมัน มันเจ็ดมันเจ็ด
ได้เงินล้านยัง ฮะ ได้เงินล้านยัง
ใกล้แล้ว ประมาณสงกรานต์แหละ มันแน่แน่
เออนี่เบรกเงียบดีนะไม่มีงีดเลย มาคันสุดท้ายครับ คนละสามเที่ยวปิดจ็อบ ไปหน้าก่อนไปหน้าก่อน อ๋อยกเลย อืมอันนี้พื้นเลสนะครับ ไร้สนิมไร้สนิม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม มัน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 